ดีๆสิครับแม่เปิดอ่านก่อน ทางนี้ลูกทางนี้อ่ะ เปิดเลย นี่อ่านให้แม่จ๋าดูก่อนอ่านแล้ว ขอฟังหน่อย อืม ระวังนะเดี๋ยวโดนตาแล้วร้องไห้นะลูก อ่ะเปิดหน้าแรกก่อนแล้วคุณแม่จะอ่านให้ฟังแล้ว หนูเปิดหน้าแรกก่อนโอเคไหมโอ้คนเก่งคนเก่ง ง่วงนอนแล้ว เออมาหาแม่มาหาแม่โอเค โห โอโอแม่โอโอแม่โอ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 ครับ มาหาแม่จ๋า มา มาหาแม่นะครับเด็กดีนะลูกมา โอ้ โอเคโอเคมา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 โอเค โอ้โอให้แม่กอดกอดกันกอดกัน